กราบสวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนคือเก่าล่ะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่สวนเก่าสวนเดิม แต่ว่าบ่คือเก่าบ่คือเดิมแล้วล่ะครับพี่น้อง เพราะว่าว่างไปหมดแล้วครับพี่น้อง ครับ เกือบจะหมดแล้วครับ เกือบจะหมดแล้ว ข่าเกษตรแดงใหญ่ครับ สวนนี่ครับ ทั้งหมดนี่ครับ ทั้งหมดนี่ก็งานกว่าๆ ก็มีอยู่ 210 กว่ากอ 215 กอครับพี่น้อง ปลูกได้งานกว่าครับ ถ้าแปลง ถ้างานหนึ่งก็เอาระยะมาตรฐานก็คือสิได้อยู่ครับ 160 ครับ ถ้าวางระยะห่างเมตรขึ้นไปครับ ครับ แต่ว่าก็ยังเหลือให้กับพี่กับน้องอยู่เด้อครับ พันธุ์ข่าเกษตรแดงใหญ่นี่ครับ ยังเหลือ ถึงว่าสิหมดสวนนี้แล้ว ก็ยังมีสวนใหม่อีกต่อๆ ไปครับ เพราะว่าสวนใหม่ก็ครบปีพอดีคือกันครับ เดี๋ยวผมสิไปรีวิวให้มาเบิ่ง มาให้พี่น้องมาเบิ่งคือเก่าล่ะครับ แต่ว่าอันอยู่นี่ก็เหลือให้กับพี่กับน้องคือเก่าครับพี่น้อง คือสวนนี่ก็สวนเก่า สวนที่ผมเคยถ่ายให้กับพี่กับน้อง ให้พี่น้องเบิ่งดูๆ นั่นแหละครับ สี่ห้าคลิปมาแล้วก็หมดแล้ว ใกล้จะหมด เหลืออยู่ประมาณจัก 50 60 กอได้อยู่ดอกครับพี่น้อง 60 กอ นี่แหละครับคือความสมบูรณ์ของข่าเกษตรแดงใหญ่ครับ นี่ครับ พู้นแหละครับ ฮอยที่เอาออกไปก็นี่แหละครับ พู้นแหละครับ เบิ่งหน่อดูครับพี่น้อง มางามไหมแต่พู้นละครับ นี่ครับ มีแต่หน่อเอาเด้อครับ มีแต่หน่อกินเด้อ ส่ำนี่ก็พอกินเด้อครับเนี่ย ครับ ถ้าพี่น้องสนใจเด้อครับเด้อ พี่น้องสนใจอยากได้พันธุ์ข่าเกษตรแดงใหญ่ ข่าเกษตรแดงใหญ่ก็โทรเข้ามาครับ 0630244651 ครับพี่น้อง 0630244651 เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์กับเบอร์เดียวกันครับพี่น้อง โทรสอบถามเบิ่งซะก่อนครับ บรรจุเต็มกล่องใส่กล่อง กล่องใหญ่ก็คือ 30 หลุมปลูกนะครับพี่น้อง 30 หลุมปลูก แต่ละหลุม แต่ละหลุมมันก็สิ ครับ มันก็สิมีอยู่สองลำ สามลำ ก็แล้วแต่เหง้า แล้วแต่ลายของเขาครับ เฮาสิแยกไปตามลายของเขา แต่ว่าอันแก่ๆ อันที่ลายก็บ่ให้เด้อครับพี่น้อง แต่ละหลุมมันก็สิมีหน่อฝากไปนำพร้อม หน่อฝากก็คือหน่อแบบนี้แหละครับ มันสิมีหน่อฝาก หน่อแบบนี้ติดเข้าไปพร้อม ติดอยู่ในเหง้าแบบนี้ครับ จะมีสามลำจั่งซี้ครับ มีหน่อฝาก หน่อฝากน้อยๆ แหน่ๆ จั่งซี้ครับ หน่อซุมนี้ก็สิบ่เฉาเด้ครับ มันก็สิเติบโตขึ้นไป มันสิแทงหน่อขึ้นมาอีกครับ แต่ว่าคันหน่อใด เอาลำใดที่เฮาตัดไปแล้ว ก็เอาไว้ถ้าเป็นพี่เลี้ยงครับพี่น้อง พี่เลี้ยง พอมันติดแล้ว พอมันแทงหน่อใหม่ขึ้นมาแล้ว ซุมนี้ก็ค่อยมันสิเฉา เฉาเหี่ยวลงไปเรื่อยๆ ครับ ครับ โทรเข้ามาเด้อครับ ติดต่อเข้ามาได้ครับพี่น้อง ช่วงหน้านี้แหละครับ หน้าที่เฮาสิปลูกข่าก็ได้ ข่าเกษตรแดงใหญ่ พอดีฝนมา ฝนเร่ง ข่าเฮาก็งามแล้ว ข่าเฮาก็สิบ่ได้อมน้ำเนาะครับพี่น้อง ครับ ปลูกง่ายหลายเด้อครับพี่น้อง บ่ต้องรองพื้น บ่ต้องเฮ็ดหยังเลยเด้อครับพี่น้อง บ่ต้องรองพื้น บ่ต้องเฮ็ดหยังเลย เฮาปลูกพอมันติดแล้ว เฮาก็จั่งขี้งัวขี้ควายใส่ครับ ที่เฮาเอาไปปลูก เฮาก็สิเอานี่ครับ ตัดส่ำนี่แหละครับพี่น้อง ตัดส่ำนี่ ตัดออกส่ำนี่ จ้ำๆ ส่ำนี่ครับ ให้มันเหลืออยู่ประมาณจัก 40-50 เซนครับ แล้วก็ติด มันก็สิแยกไปตามเหง้าของที่เขาสิขุดขึ้นมา ก็แยกออกไปตามเหง้าตามหยัง แต่อันใดมันแก่เฮาก็สิบ่เอา อันใดลำเก่าอีหลีนี่ก็บ่เอาครับพี่น้อง ก็สิเอาหน่อสดๆ ก็สิมีฮอยตุ่ม ก็สิมีตุ่มตะเปาะตะแปะขึ้นมา ตุ่มแบบว่าตุ่มหน่อนั่นล่ะครับ มันก็สิเป็นหน่อต่อไปล่ะครับ ติดขึ้นมาครับ ข่าอายุปีหนึ่งเด้อครับ นี่ปีหนึ่งพอดีครับพี่น้อง เหมาะขนาดครับที่จะเอาไปปลูกเป็นพันธุ์ต่อไปครับพี่น้อง เอาไปเป็นขยายพันธุ์อีกต่อไป สวนนี้ก็อยู่อำเภอนาเยียคือเก่าแหละครับ โทรเข้ามาติดต่อเข้ามาได้ครับพี่น้อง 0630244651 ครับพี่น้อง 0630244651 ครับ งามหลายครับ ยังอีกหลายเติบอยู่เด้ครับ บ่แม่นเหลือหน่อยเด้ ส่ำนี้ก็ได้ครับ พู้นล่ะครับ เหลืออยู่ประมาณจัก 50 60 กอได้อยู่ดอกครับ 60 กอ วางระยะห่างก็วางส่ำที่พี่น้องเห็นนี่แหละครับ ประมาณจักเมตรกว่าๆ แต่ว่าถ้าพี่น้องมีที่จำกัดอีหลีก็ให้เมตรหนึ่งนะครับ แต่ว่าอย่าให้ถี่กว่านั้น อย่าให้ต่ำกว่านั้นครับ ข่าเกษตรแดงใหญ่ ถ้าเฮาให้ระยะห่าง ห่างเท่าใดยิ่งห่างยิ่งลำใหญ่หน่อใหญ่คือจั่งเห็นนี่แหละครับพี่น้อง ระยะห่างก็เมตรกว่าๆ ครับ เมตร 20 ครับ บ่ห่างหลายดอกครับ เมตร 20 นี่ก็ถือว่ามาตรฐานแล้วครับพี่น้อง นี่แหละครับ แต่ละลำแต่ละหน่อขึ้นมาจั่งซี้ครับ ข่าเกษตรแดงใหญ่นี่มันสิเน้นกินหน่อเด้อครับพี่น้อง มันสิบ่มีเยื่อข้างใน คือจั่งข่าแนวอื่น บ่คือข่าพื้นบ้าน บ่เผ็ดเด้อครับ มันสิบ่เผ็ดครับ เน้นกินหน่อก็หมายถึงว่าเฮาสิกินกับป่นกับแจ่ว แต่ว่าใส่ต้มใส่แกงใส่หยังก็แล้วแต่ครับ แซ่บหมดครับ คันเป็นข่าเกษตรแดงใหญ่ ถ้าจั่งซั้นก็บ่เอิ้นว่าข่าเกษตรดอกครับ มันสิเป็นความพิเศษของเขา ลำใหญ่ลำยาวครับ คันสูงเต็มที่นี่ 3 เมตรพุ้นเด้ครับ ข่าเกษตรนี่ครับ สูงเต็มที่คือ 3 เมตร ข่าเกษตรแดงใหญ่ กล่องหนึ่งคันบรรจุใส่กล่องให้ส่งให้กับพี่กับน้องนี่ก็คือเก็บเงินปลายทางเด้อครับเด้อ มีเก็บปลายทาง บ่ต้องโอนครับ ได้รับของก็จั่งจ่ายให้กับพัสดุเขาสิเรียกเก็บดอกครับพี่น้อง กล่องละ 1,000 บาทครับ เก็บปลายทาง ส่งได้ทั่วประเทศเด้อครับ ส่งได้ทั่วประเทศ ขอแต่ว่าให้อยู่ในประเทศไทยเฮา ส่งได้หมดครับ ข่านี่ ถ้าเอาไปแล้วก็แช่น้ำไว้จัก 30 นาทีก็ได้ครับ ถ้าเอาไปแล้วฮอดเฮือนฮอดมือพี่น้อง แช่น้ำไว้จัก 30 นาทีก็ลงหลุมปลูกเลยครับ บ่ต้องไปเฮ็ดหยังยากครับ บ่ต้องไปเฮ็ดหยังยาก ให้ฮากมันคืนโตซะก่อนครับ ให้มันความชื้นมันคืนโตมาซะก่อน แล้วก็ลงปลูกเลยครับ ประมาณ 3 มื้อก็ติดแล้วครับ ถ้าข่าได้แบบนี้ครับพี่น้อง 3 มื้อติดครับ แทงหน่อขึ้นมาประมาณจัก 10 กว่ามื้อก็แทงหน่อขึ้นมาใหม่ๆ เลยครับบัดนี้ ข่าเกษตรแดงใหญ่ซุมนี้ก็ ข่าเกษตรแดงใหญ่แม่นเฮาสิเอาไปปลูกไว้กับหม่องใดก็แล้วแต่ครับ สิบ่กลายพันธุ์เด้อ ก็สิเป็นข่าเกษตรคือเก่าครับพี่น้อง ปลูกใส่กับข่าหยังก็แล้วแต่ครับ สิบ่กลายพันธุ์ ก็ยังคงความเป็นข่าเกษตรแดงใหญ่คือเก่าครับพี่น้อง การบำรุงรักษาก็ง่ายๆ ครับพี่น้อง ก็เพียงแต่ว่าให้น้ำ สำคัญคือกับน้ำแหละครับพี่น้อง อย่าให้แห้งหลาย ถ้าแห้งหลายมันก็บ่ตายดอกครับ เพียงแต่ว่ามันสิบ่แตกหน่อ มันก็สิแห้งโพด แต่ว่าก็ไคแหน่อยู่ดอกครับ คันมันใกล้สิเข้าหน้าฝนแล้ว เข้าหน้าฝนแล้วก็สำบายอยู่ดอก สำบายหยังว่าติ มันเฮาก็สิบ่ได้หดน้ำ แต่ว่าก็สิลำบากแหน่จักหน่อย คันหม่องใดเป็นแอ่งซี้ครับ อย่าให้มันเป็นแอ่งเด้อครับเด้อ ให้มีหม่องทางน้ำออก อย่าให้ขังน้ำ ถ้าขังน้ำก็เกิดปัญหาอีกแล้วครับบัดนี้ มันสิบ่แตกหน่อ มันบ่ตายดอก เพียงแต่ว่ามันสิบ่แตกหน่อ หน่อสิบ่หลาย บ่คือเฮาต้องการครับ คือว่าปลูกข่าเนี่ย เฮาก็ให้มันแตกหน่อกอใหญ่ไวๆ ครับพี่น้อง ให้หน่อหลายๆ ครับ เฮาสับหน่อขายหน่อกินมื้อนี้แหละครับพี่น้อง ปลูก 30 หลุมกล่องหนึ่งนี่ก็ โอ้ย กินบ่หวาดบ่ไหวแล้วครับพี่น้อง ได้แบ่งให้กับพี่กับน้องครับ แบ่งให้พี่น้องคือเก่า กินบ่หวาดบ่ไหวดอกครับ กอหนึ่งก็บ่แม่นได้น้อยเด้ครับ กอแต่ละกอเบิ่งดูครับ ผมสินับให้เบิ่งนี่ครับ ส่ำนี่ก็บ่ทันได้แก่เด้อครับนี่ นี่แต่ละ นี่หน่อนี่ครับกำลังขึ้นมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 ครับ 11 กอเดียวที่เห็นที่หน่อพอเอานี่ 11 หน่อ 11 หน่อ 12 อันนี้ก็บ่ทันได้แก่เด้อครับ 12 หน่อ อันนี้สองใบเท่านั้นเด้อครับ นี่สิว่า ถ้าสามใบก็ยังอ่อนอยู่ครับ แต่ว่าถ้าสี่ใบก็ปล่อยซะก่อนมันจะแก่ เบิ่งดูครับ นี่คือหน่อเอาเด้อครับ หน่อกินเด้อนี่ครับ บ่แม่น บ่ทันได้เป็นลำแก่เด้อนี่ครับ ส่ำนี่คือหน่อกิน สามใบนี่ครับ พอดีครับ ลำบักใหญ่ครับ คันผู้เว้าโพดคือผมว่าลำส่ำแข้งพุ้นล่ะครับ พุ้นล่ะครับ เบิ่งเอาโลดครับ เนี่ย <coughs> กินหว่างสองหน่อท้องสิบ่ไข่พุ้นบ่ ผมว่า ข่าเกษตรแดงใหญ่นี่ บุ้ย พุ้นล่ะครับ เป็นตาปลูกไว้กินเด้อครับพี่น้อง เป็นตาปลูกไว้กิน เป็น ถึงว่าพี่น้องสิบ่กินก็ซ่างครับ คันเอาไปหน่อยจังสิอยากได้เป็นพันธุ์ ปลูกไว้ถ้าเอาแนวจังสิเอาจักกล่องหนึ่งจังสิก็พอแล้วเด้อครับ บ่ต้องเอาหลายครับ ปลูกไว้ถ้าเอาเป็นแนว ปลูกไว้จัก 4 เดือน 5 เดือนจังซี้ เฮาก็เอาของเฮาล่ะครับ ขยายต่อไปอีก บ่แม่นว่าสิได้ซื้อร่ำลีร่ำไรเด้อครับ เฮาเอาไปเทื่อเดียวแล้วก็แล้วเลยครับพี่น้อง บ่ได้ซื้อดู๋ ถ้าเฮาซื้อเทื่อหนึ่งแล้ว เฮาเอาของเฮาล่ะครับ ปลูกต่อไปเฮาก็สิเอาของเฮาล่ะครับ ขายอย่างเดียวบัดนี้ครับ ขายอย่างเดียว บ่ได้ซื้อเพิ่น มีแต่ขายอย่างเดียวครับ บ่ว่าสิเป็นพันธุ์ บ่ว่าสิเป็นหน่อ ถ้าอันใดเฮาสิจ่งไว้ถ้าเป็นพันธุ์ พันธุ์ไว้ถ้าปลูก หรือว่าพันธุ์ไว้ถ้าขายจั่งซี้ เฮาก็อย่าไปสับหน่อ ถ้าสับหน่อแล้วมันสิเป็นคอนลอนแคนแลน มันสิมีตำหนิครับพี่น้อง มีตำหนิ เวลาเฮาไปปลูกแล้วมันก็สิบ่งาม แตกทางแตก มันก็สินานแตกหน่อครับ นานก่อใหญ่ นานเจริญ นานเติบโตครับ ถ้าเฮาสับหน่อมันแล้ว ถ้าอันใดเฮาเอาไปปลูก เฮาก็อย่าไปสับหน่อ ถ้าอันใดเฮาสับหน่อแล้ว เฮาก็สับไปเลยครับ สับไปเลย คันอันใดเฮาสับแล้ว กอใดเฮาสับแล้วครับ สุดยอดแห่งความงามเลยแหละครับนี่ นี่แหละครับ คือพันธุ์ข่าเกษตรแดงใหญ่ครับ อยากให้พี่น้องเอาไปปลูกเด้อครับพี่น้อง อยากให้พี่น้องเอาไปปลูก อยากให้เอาไปเป็นหน่อเป็นแนวนำกันครับพี่น้อง อยากให้แบ่งปันให้กับพี่กับน้องเอาไปขยายไปหลายๆครับ ผมเข้าใจว่าข่าเกษตรแดงใหญ่ยังบ่ทันได้มีหลายเด้อครับพี่น้อง บางอำเภอบ่ทันได้มี บางจังหวัดฮอดบ่ทันได้มีจ้อยครับ ข่าเกษตรนะครับ แต่ว่าเป็นข่า ข่านี่มันเป็นข่าพี่น้องต้อง ตลาดต้องการหลายเนาะครับพี่น้อง ตลาดเพิ่นต้องการหลาย ข่าเกษตรนี่ครับ ส่วนมากก็สิมีแต่ข่าพื้นบ้าน ข่าตาแดงซื่อๆ ข่าเกษตรยังบ่ทันได้มีครับพี่น้อง คือจั่งว่าล่ะครับพี่น้อง สนใจก็โทรเข้ามาครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาครับ 0630244651 ครับ 0630244651 สวนนี้ก็ยังหลายอยู่เด้อครับพี่น้อง สวนนี้ก็ยัง 60 ครับ 60 กอได้ แต่ว่าก็เหลือหลายหลายสวนอยู่เด้อครับ เฮาปลูกเป็นรุ่นเป็นรุ่นไป หมดสวนนี้ก็ไปสวนใหม่ หมดสวนใหม่ ไปเรื่อยๆ ก็สวนนี้ก็ปลูกคือจั่งนี่แหละครับเนี่ย พู้นแหละครับ บางท่านก็ปลูกไว้ถ่าพี่น้องเด้อครับ พู้นครับ นั่นครับ นี่คือสวนที่ปลูกไว้ถ่ากับพี่ ให้พี่ให้น้อง นั่นครับ กำลังแตกหน่อ กำลังแทงหน่อขึ้นมาครับ พู้นล่ะ เพิ่งปลูกได้ 15 มื้อ ครึ่งเดือนเท่านั้นเด้ครับนี่ นี่ครับ เพิ่งปลูกได้ 15 มื้อครับ อันนี้หน่อใหม่กำลังแทงขึ้นมาครับ พอหน่อใหม่แทงขึ้นมา ลำเก่ามันสิครับ ลำเก่าที่เห็นที่เอาไปปลูกจั่งซี้ อันนี้ก็เป็นพี่เลี้ยงไว้แล้วครับพี่น้อง เป็นพี่เลี้ยงไว้ เวลานั้นก็สิเฉา พอมันหน่อซุมนี้แตกขึ้นมา แตกขึ้นมาเรื่อยๆ มันก็สิแตกขึ้นมาเต็มกอไปแล้วครับ บัดนี้ซุมนี้ก็สิเฉาเหี่ยวลง พอมันเหี่ยวลงก็มันเที่ยงครับ ยามมันทับซุมนี้เฮาก็ตัดถิ่ม ตัดถิ่ม แต่ว่าให้มันแตกหน่อซะก่อน มันปล่อยมันเฉา เฉาของมันเองเลยก็ได้ครับพี่น้อง บ่ต้องไปเฮ็ดอิหยังมันดอกครับ ธรรมชาติ ธรรมชาติของมันครับ การที่ปลูก เฮาปลูกในร่องเด้ครับ ปลูกในร่อง อย่าปลูกเทิงคู แต่ว่ามันก็แล้วแต่สภาพดิน สภาพดินเฮาแบบใด แต่ว่าหั้นนี่หั้นเป็นดินทรายล้วนครับ ปลูกในร่องเลยครับ ปลูกในร่อง เวลาน้ำมา มันอยู่ในร่อง เวลาน้ำหลายๆ มา น้ำฝนมา เฮาก็เฮ็ดให้เป็นทางออก ต้องมีทางน้ำออกเด้อครับ อย่าให้มันขังในแปลงของเฮาครับพี่น้อง ครับ นี่ครับ ครับ แบบนี้ครับพี่น้อง วางเป็นระยะเป็นแนว ให้วางเป็นแนวเป็นแถวให้เป็นระเบียบครับพี่น้อง มันจั่งประหยัดพื้นที่พร้อม แล้วมันก็จะ เฮาจั่งสิรู้จักว่าข่าเฮาระยะห่างมันได้บ่ จั่งซี้ครับ เอาเชือกขึงซะก่อน เชือกขึงแล้วเฮาก็มาขุดหลุม ขุดหลุมก็ให้ระยะห่างก็เมตร 20 หรือว่าสิเป็นเมตรครึ่งก็ได้ คันที่เฮาหลายจั่งซี้ครับพี่น้อง เอาเมตรครึ่งก็ได้ครับ นี่ครับ นี่ครับ วางเป็นแนวแบบนี้ อยู่นี่ 300 กอเด้ครับนี่ เห็นว่าส่ำนี้ก็ได้ครับ เวลามันใหญ่ขึ้นมาแล้ว ห้วย มันคือจั่งหลายแท้เด้ครับ คันน้อยๆ เป็นแปลนจั่งซี้ก็คือจั่งน้อย อันที่จริงแล้วมันอยู่นี่ 300 กว่าเด้ครับ 330 พุ้นเด้ครับนี่ ครับ งานกว่า เกือบ 2 งานพุ้นเด้ครับนี่ ครับ ครับ ถ้าพี่น้องสนใจก็โทรเข้ามาเด้อครับ พี่น้องสนใจก็โทรเข้ามาครับ โทรเข้ามาเบอร์นี่แหละครับ เบอร์ 0630244651 ครับ 0630244651 ครับ 0630244651 โทรเข้ามาได้ครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ พี่น้องที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณมากครับ